สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สาธารณฤ Sapayakorn นะคะสำหรับคลิปนี้สาจะมาทำนายดวง รายเดือน ของชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นะคะ ราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 มีนาคมถึง 12 เมษายน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยสาบอกว่าอันนี้เป็นดวง ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ เป็นดวงโดยรวมโดยกว้างอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างดูอย่างมีสตินะคะ แล้วก็สาได้อธิษฐานแล้วก็หยิบไพ่ไว้ให้แล้วสำหรับชาวราศีมีนนะคะ เราจะดูในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะไพ่ใบแรกที่หยิบได้นะคะ ได้ไพ่5ดาบ 5 ดาบ 9 เหรียญนะคะ Nine of Pentacles 3 เหรียญค่ะ ไพ่เดทอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็4ไม้เท้านะคะ แล้วก็3ดาบ 4ถ้วยนะคะ2ไม้เท้า 2ไม้เท้ามาอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะคะ แล้วก็คิงถือไม้เท้า ไพ่โดยรวมของชาวราศีมีนนะคะ มีไพ่ใหญ่นะ ไพ่ใหญ่คือ ไพ่ใหญ่มีไพ่เดียวคือไพ่เดท นะคะ ไพ่ใหญ่คือไพ่เดทนะคะ เดี๋ยวทำนายอย่างนี้นะคะ หมายถึงว่าไพ่ใบแรกที่ได้เนาะ ได้ไพ่5ดาบ 5ดาบอยู่ตรงตำแหน่งนี้ ในช่วงนี้นะคะ ในช่วงนี้ตัวตนของคุณอ่ะ คุณเหมือน ไม่ค่อยลงรอยกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเจ้านาย ในที่ทำงานหรือเพื่อนร่วมงานที่เป็นอายุมากกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ คุณไม่ค่อยจะลงรอยหรือว่าความคิดเห็นไม่ค่อยจะตรงกันนะคะ แต่คุณไม่สนใจ คุณสวยเลิศเชิดหยิ่งแต่คุณไม่ค่อยสนใจ คุณเหมือนเป็นตัวของตัวเองนะคะ บางทีคุณก็มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างจะสูง มากนะคะ น่าจะเป็นตัวคุณแหละนะคะ ไพ่ใบประกบ ตัวคุณมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูง และมีความเป็นตัวของตัวเอง มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Nine of Pentacles นะคะ เป็นอัศวินถือเหรียญนะคะ อัศวินถือเหรียญไพ่ใบนี้เหมือนว่า ตัวคุณอะช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่าย เก็บเงินไม่อยู่ว่างั้นเถอะ มีค่าใช้จ่ายเยอะ หาเงินได้ก็มีจ่ายออก มีรายจ่ายออก เงินเข้าก็จ่ายออก จ่ายออกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณอยู่ในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าใครทำงานเกี่ยวกับพวกค้าขายจะดีนะ แล้วไพ่เดทตรงจุดนี้เขาบอกว่า สิ่งที่ผ่านมาให้มันจบแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะขอให้คุณ สิ่งที่ผ่านมาขอให้คุณจบนะมันคืออดีตอะให้มันจบแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ บ้านครอบครัวคุณอบอุ่นดีนะคะการงานคุณมั่นคงครอบครัวอบอุ่นแฮปปี้ดีนะจริงๆคุณก็เลยไม่ค่อยซีเรียสอะไรประมาณว่ามีเงินใช้จ่ายมีเงินแต่งตัวสวยๆมีเงินกินเงินเที่ยว อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ให้ระวังนะคะ ระวังเรื่องบางเรื่องอาจจะทำให้คุณรู้สึก ทุกข์ใจเศร้าใจเสียใจหรือมื้อบางคนอาจจะมี ช่วงนี้อาจจะมีอกหักก็ได้ <laughs> อกหักรักคุณนะคะ แล้วก็มีคน เป็นคนที่แบบ ใครมาแนะนำอะไรอ่ะคุณไม่ค่อยจะสนใจ ใครหยิบยื่นสิ่งอะไรให้หรือว่าคำแนะนำอะไรคุณไม่ค่อยสนใจคุณด้วยความที่คุณเป็นคนที่ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ และคุณคิดอยากทำหารายได้เสริมหรืออาชีพเสริมนะ คุณคิดอยากหาอยากทำนะคุณก็แต่เขาบอกว่างานที่คุณทำอยู่นะตอนนี้มันก็ต่อยอดไปได้มันมีความมั่นคงอยู่แล้วและสามารถที่จะต่อยอดขยับขยายได้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ในเรื่องงานเป็นอย่างไรบ้าง การงานนะ การงานของชาวราศีมีนนะ เอา <laughs> เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตสับไพ่ก่อนละกัน การงานของชาวราศีมีนนะ ราศีมีนเป็นราศีธาตุน้ำนะ การงานของคุณน่ะ การงานของคุณคุณจะต้องมีความ แข็งแกร่ง อดทนอดกลั้นนะ งานที่ทำอยู่เขาบอกว่าถ้าเป็นงานคุณจะต้องมีการสู้ ฟันฝ่าปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรคุณสู้แบบสู้ไม่ถอยนะคะและคุณต้องมีความอดทนอดกลั้นบางคนบางท่านทำงานเกี่ยวกับ การเดินทางแล้วจะดีเรื่องเดินทางแล้วจะดีนะคะ ใครที่มองหาอาชีพเสริมมองเลยนะคะมีโอกาสนะคะคุณมีโอกาสที่จะมีอาชีพเสริมนะคะ หาอาชีพเสริมทำเพิ่มนะคะจากสิ่งที่เป็นอยู่นะใครที่มองหาลองมองดูในเรื่องของการงานจริงๆงานของคุณนะ งานของคุณก็ดีนะแต่ต้องอาศัยความอดทนอดกลั้นให้สูงนะคะถึงจะผ่านจุดนี้ไปได้นะ มาดูในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินของคุณไม่น่าจะมีปัญหานะจะมีคนคอยช่วยเหลือคอย support อยู่แล้วก็มันเป็นช่วง กงล้อแห่งโชคชะตาของคุณทำให้คุณรู้สึกว่าการงานมั่นคงการเงินก็ต้องมั่นคงด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ นะในเรื่องของการงานการเงินการเงินของคุณโชคดีนะคะในเรื่องของการเงินนะเงินของคุณมาจากการงานนี่แหละฉะนั้นช่วงนี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยสู้หน่อยอะไรเงี้ยนะคะ อ่ะมาดูในเรื่องของโชคลาภมีไหมนะคะ ชาวราศีมีน โชคลาภ ราศีมีนโชคลาภอ่ะ คุณไม่ค่อย เขาเรียกว่าโชคลาภมันอยู่กับที่ตัวคุณอ่ะ โชคลาภอยู่ที่ตัวคุณนะตัวคุณมีความมั่นใจมีความ ใส่ใจตัวเองบริหารจัดการตัวเองได้โชคลาภก็อยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละนะคะโชคลาภจะไม่ได้มาจากการเสี่ยงไม่เด่นเรื่องการเสี่ยงนะคะ เอามาดูเรื่องสุขภาพกันหน่อย สุขภาพให้ระวังนะบางทีแบบอาจจะเศร้าใจทุกข์ใจเนาะสุขภาพให้ระวังนะคะ บางทีคุณต้องหันกลับมาดูแลตัวเองบ้างนะคะเรื่องดูแลเรื่องสุขภาพเนาะแต่ถามว่าสุขภาพคุณย่ำแย่เกินไปไหมก็ไม่นะบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องกลับมาดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ มาดูในส่วนของเรื่องความรักกันหน่อย ความรักคนโสดก่อนนะ เห็นไพ่คนโสดขึ้นมาโสดแล้วมีความสุข คนโสดคุณรู้สึกลึกๆอ่ะคุณรู้สึกกังวลใจแต่คุณก็ยังเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนเนาะ ลึกๆคุณยังมีความกังวลใจทุกข์ใจนะแต่คุณก็ยังเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนานกับเพื่อนได้อยู่มีไพ่ Empress ขึ้นมาในคนโสด มองว่านะ ถ้าใครมีคนรักแต่ยังไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่ใจให้ระวังเรื่องของการตั้งท้องตั้งครรภ์ได้นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงนี้คุณอาจจะแบบ คนโสดนะเขาอยากกินเยอะเที่ยวเยอะ กินแล้วสนุกสนานเรื่องการกินอาจจะอ้วนได้อะไรประมาณน้ำหนักตัวขึ้นอะไรเงี้ยอาจจะเป็นไปได้นะคนโสดเดี๋ยวเปิดไพ่นี้ให้ก่อน นะ ในคนโสดนะ ขอ3ใบสิ ในคนโสดเขาบอกว่าให้คุณมองโลกในแง่บวกคุณจะเจอรักแท้แหละนะคะ คนโสดมีโอกาสเจอรักแท้นะ รักแท้ให้คุณคิดบวกเข้าไว้นะคะคิดบวกเข้าไว้แล้วคุณจะเจอรักแท้และก็ถึงขั้นได้แต่งงานกันเลยนะคะสำหรับคนโสดนะ เนาะ มีโอกาสได้แต่งงานมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์ได้ นะบางทีคุณก็คิดเยอะคิดมากอยู่คนที่เข้ามาหาคุณนะคนโสดนะ ต่อไปมาดูไพ่สำหรับ คนที่มีคนคุยค่ะ คนที่มีคนคุย คนที่มีคนคุยโอเคคุณมั่นคงดีนะแต่คนคุยน่ะ คุณมีความมั่นคงในเรื่องของ การคุยเหรอ คุยแบบมั่นคงเหมือนกับว่าโอเคคุณอาจจะ ลงหลักปักฐานกับคนนี้แหละคนที่มีคนคุยนะ ไม่ใช่คนโสดนะคุณคิดว่าคุณลงหลักปักฐานกับคนนี้แหละ มันเหมือนอย่างนั้นเลยนะเพราะไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมาสองรอบแต่คุณเหมือน ไม่ใช่ตัวจริงของเขาน่ะ อาจจะเป็นตัวสำรองของเขาหรือ เป็นเมียน้อยอะไรประมาณนี้เป็นผู้หญิงลึกลับสวยมีเสน่ห์ลึกลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีบางอย่างมันทำให้อารมณ์ของคุณแบบ สวิงอ่ะบางทีบางอย่างมันไม่ได้ดั่งใจอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้ดีกว่าสำหรับในคน ที่มีคนคุยนะ เหมือนว่าคุณไม่ใช่ตัวจริงของเขานะ คนที่มีคนคุย เขาบอกจะมีคนเข้ามาจีบคุณนะแต่ คุณคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องเคมีอาจจะไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาบอกว่า ให้คุณลองทำความรู้จักกันให้มากขึ้นแบบอาจจะใช้เวลาว่างด้วยกันอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยบ้างอะไรเงี้ยเนาะ มีคนเข้ามาจีบแหละ มีคนเข้ามาจีบคุณ อาจจะเป็นคนใหม่มันต้องจบจากคนเก่าก่อนนะถึงจะเริ่มคนใหม่ได้นะคะ ต่อไปมาดูคนมีคู่ค่ะ สำหรับชาวราศีมีนคนมีคู่นะ ชาวราศีมีนคนมีคู่คุณ แฮปปี้มีความสุขกับครอบครัวดีนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินโอเคอ่ะ คนมีคู่ดีนะคะดีดีทุกอย่างเลย <laughs> แฮปปี้มีความสุข นะคะ คนมีคู่เขาบอกว่าคุณ ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันและทำตัวให้มันเหมือนรักใหม่อยู่เสมอนะคะแล้วก็ เขาบอกเหมือนรักใหม่อยู่เสมอแล้วก็ให้ทำให้มันมีความสุขให้มัน enjoy กับชีวิตอะไรประมาณนี้ทำให้ชีวิตมีความสุขมีความสนุกอันนี้ไพ่อยากบอก ชาวราศีมีนนะคะ มาดูไพ่สรุปขอใบหนึ่งแล้วกัน เนาะ ขอหนึ่งใบนะคะ ว้าวชาวราศีมีน ราศีมีนในเดือนนี้นะคุณรวยความสุขคุณรวย เรื่องทรัพย์สินเงินทองนะคะรวยของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนรวยเป็นเศรษฐีเศรษฐีจริงๆ บางคนแบบแค่นี้ฉันก็ถือว่าฉันรวยแล้วโอเคในเดือนกรกฎาคมนะคุณค่อนข้างจะแฮปปี้ดีและก็มีความสุขกับชีวิตกับครอบครัวกับคนรอบข้างนะคะ แล้วก็ กับสิ่งที่มันเป็นอยู่เป็นไปณตอนนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณแฮปปี้ดีนะคะ มีความสุขดี โอเค นี่คือชาวราศีมีนนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีมีนโชคดีมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ